สวัสดี FC ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะ มื้อนี้แม่น้องอาดามาตามพ่อเหวพี่น้องงวดนี้พ่อเหวให้มาแล้ว2ตัวเน้นๆพี่น้อง ผู้ได้ทุนหน่อยดื้อเบิ่งเด้อจ้ะเด้อพ่อเหว ให้มาแล้วเน้นๆนะคะ ไปรับชมเลยค่ะ ก่อนจะไปกดติดตามช่องแม่น้องอาดาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะเขาก็นอนน้ำกันติพอเต็มอยู่นี่เลย
เออ
เอาคนเกี่ยวข้าวบ่แม่นคนบ้านเฮาบ่จ้ะ
คนบ้านเฮารถคนบ้านเฮาอะนะเขาสิคาดแก่พุ่นรถเขา10ล้อพุ่นเขาสิคาดง่าย
อ๋อไว้ค่ะว่าจังได้ก็ต้องเกี่ยวอยู่ตรงนี้เนาะก็เลยนอนตรงนี้เลย
เออ นี่เลย
พี่น้องบ่ได้เปิดพัดลมเด้อพี่น้องเด้ออย่าว่าเสียงหยังอัน แม่น้องอดาแม่นนทิยาคือบ่ปิดพัดลมแน่บางคนว่าเมื่อสัมภาษณ์พอดีนะ <laughs> มันบ่แม่นเสียงพัดลม
มันบ่มีพัดลมเด้มัน
เออ
เด้อพี่น้อง
เป็นลมหน้าหนาวมีแต่ลม
เสียงลม ลมหนานี่ลมแห้ง
ใช่ทุกอย่างเพราะว่า ตั้งกล้อง
ขนาดจับกล้องก็ต้องจับสองมือพี่น้องกินเอามันลม <laughs> มันสิเอาขากล้องไปแล้วเนี่ย
ถ้าบังคับขากล้องเด้นี่พี่น้อง บ่ให้มันล้ม โอ้ยพ่อเวว่าเลขเบิ้ลข้างหน้าเบิ้ลอีหลี งวดนี้เพิ่นบอกบ่พ่อว่าเลขจะเบิ้ลบ่
บ่เพิ่นน่ะ
งวดนี้สัญจรอยู่ที่เชียงใหม่
นี่
เลขจะออกสัญจรจะเบิ้ลบ่
รู้จักแล้วเพิ่นเอาง่าย
เพิ่นว่าเลขมีหยังพ่อเลขวิ่งเลขแล่น
วิ่งติ
ค่ะ
เขาเจ้าวิ่ง7ซั่น
วิ่งเจ็ด แนวทางของพ่อแม่บางครั้งมันบ่ไปไทยมันก็ไป
ไปเพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้าน พาไปเที่ยวประเทศลาวประเทศมาเล วิ่งเจ็ดบ่พ่อ
นะ
งวดวันที่1 ธันวานี้วิ่งเจ็ดใกล้สิ้นปีแล้ว วิ่งเจ็ดบนล่างบ่พ่อ
ปีขอโชคขอลาภไปเด้อ
นะ
วิ่งเจ็ดบนล่าง เพิ่นจับคู่ตัวใดพ่อ
จับคู่ให้ก็ สองอัน72
72
เออ กับอัน78
โอ้นายหมอบอกพี่น้องเอ้ย
เนาะ
กับ7
มันบ่แม่นมันเข้าแล้วติ
เลขเขาแล้วแต่
72 78กล้องล้มทวนพร้อมกันสอง
เออ
เลยอะ สองกล้องเลยเหรอพี่น้อง
โอเดอร์อยู่ว่าเนี่ยอยู่วันนี้นะฟิว
72กับหยัง
กับยังพอ
กับ78
กับ78
72กับ78เพิ่นเน้นตัวใดพ่อ
เน้นอัน78
เน้น78เลขสามตัวมีบ่
บ่งวดนี้เพิ่นบ่ให้
ไปแต่สองตัว 72กับ78เน้น78เน้นบนหรือเน้นล่าง
ให้แต่ 2ตัว
เน้นอันล่าง
เน้นล่าง แต่ว่าก็ไปบนล่าง
ไปบนล่างไปกลับบนล่างค่ะพี่น้อง
เออ
พ่อเหว่ก็เว้าน้อยน้อย
<chuckles>
นนทิยาก็บ่เว้าหลาย
เออ
จักสิเว้าแนวใด
เออบ่จักคงจะเว้า
ได้
<chuckles>
ต่างคนต่างคนน้อย
เอาตัวเลขไปเลยพ่อบอก <laughs>
เออ
งัวไปไสหมดแล้วพ่อ
พูดอยู่กลางนอกพุ่นว่าเสียลาวอยู่กลาง
ถ้ามันเป็นสมัยเก่านี่มาอยู่จั่งซี้บ่แนมงัวนี่เขาเจ้าจูงขึ้นรถไปเลยน่ะ
โอ๊ยบ่ว่าแล้ว
สมัยแต่กี้ลักเนาะเขาเจ้าลักงัว
อืม
ได้จะอุ้มพ่อเขาเนี่ย
อุ้มเดียว
มีอุ้มหนึ่ง
อุ้มเดียวหันรถใหญ่มันให้ละมันหนาไปเรามาใส่อยู่
จ้ะ
สรุปแนวทางของพ่อเหวงวดวันที่1 ธันวาคม 2567เพิ่นให้วิ่ง7บนล่างเด้อพี่น้องวิ่ง7บนล่าง จับคู่ให้72 78เน้น78เน้นล่างนะคะแต่ว่านนทิยาเขียนให้ไปกลับบนล่างเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะแนวทางของพ่อเหว99%มันมักจะไปเพื่อนบ้านประเทศลาวประเทศมาเลนะคะ ให้2คู่ เน้นคู่เดียว
เออนั่นคู่เดียว
งวดนี้ 3ตัวบ่มี
สามตัวบ่มี
เราก็บ่ส่งซิกมาว่าสิเบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังบ่เว้าเลย
บ่
<laughs>
<chuckles>
แต่ว่า7 8 7 2ไปเลยแต่
เออ แต่ว่าเพิ่นก็โอ้เพิ่นว่าเบิ้นก็เบิ้นหน้าก็เบิ้นอีหลีว่ะ
เหมือนนาเด้อ
มันคือบ่เข้าสนุก <chuckles>
ว่าสิเบิ้ลหน้าก็เบิ้ล
เอาไหมเอาไหม
เออ
ต้องมีมือเข้าเขาแล้วเนาะพอ
เออ
เอาลงทุนมาหลายแล้วไปยังก่อน ลงทุนนั้น ฝากไว้ก่อนเดี๋ยวเรา
เออ
ฝากไว้หลายแล้ว
ฝากไว้ก่อน
ยามใดสิเขียนใบเบิกให้
เดี๋ยวเอาหลายเด้เอาเป็น6 ล้านหมดแล้วพอ
ฝากไว้ฝากไว้
ฝากไว้ฝากไว้เดี๋ยวก็เอาคืน ไม่แต่ข้าวเหนียวเนาะพอไม่แต่ข้าวเหนียวบ่หนมจ้ะ
เออใช่แต่ของเหนียว
เดี๋ยวจะพอเพิ่น
คน ภาคอีสาน ข้าวเหนียวเป็นหลัก
อันนี้
แม่น
ข้าวเจ้า
พอเพิ่นได้อุ้มหนึ่ง
ลงบน
ภาคกลางเพิ่นใส่ข้าวเจ้า
บ่เกินนะ เออ
บรรยากาศพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ ลมเนี่ยจะปลิวพุ่นแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ยบรรยากาศสิหาอยู่ปูเสื่อนอนเนาะ
ไหว
ปูสาดปูเสื่อนอนหน่อยเย็นปานนี้
เออ
บรรยากาศตามทงตามถาพ่อเวเพิ่นสิเป็นคนมักอยู่ทงอยู่ทาพี่น้อง มีธุระหยังเดี๋ยวต้องไปหาในบ้านเลยแม่นบ่จ๊ะ
เออ
ต้องอยู่ทงเท่านั้น
ต้องมาหาอยู่ที่นา
เออ
โอเคค่ะ นา
บ่ไปไสมีแต่อยู่นาเจ้าของนี่แหละ
บ่แม่นทั้งคนทั้งหมาทั้งงัวอยู่นาหมดเดะน่ะ
เอออยู่หมดน้ำกองก็
ผ่านมาหันหมาบ่เหลือโตเนาะพ่อ
เออพี่มาน้ำกองก็
ตอนกลางคืนก็นอนนานี่แม่นบ่ฝัน
มีแต่บัก เออ
อืม
เห็น ปู่ว่า
บ่บ่
บ่ฝันเห็นมิดซีรีส์
บ่ มันซีรีส์ เออ
หมาก็บ่เห่าบ่หยังเลย
บ่บ่ <chuckles>
ชินแล้วเนาะพ่อเนาะ
มีแต่โป่งหัวลงรับอย่างเดียวเนาะ
เออ
มันเมื่อยเนาะ
มีแต่ปงแล้วก็หัวรับเลย
แม่นมันเมื่อยพี่น้องเฮ็ดน้ำไห้น้ำนานมันเมื่อยเนาะจ้ะเนาะ
เออ
มันเมื่อยมันล้า ว่าแต่หัวตกหมอนรับเลยล่ะจ้ะ
ปีนี้งัวออกลูกบ่พ่อ
รอบปีใหม่พุ่นแหละ
อ๋อพันได้ออกจักโตบ่ปีนี้
เออ บ่ ปีใหม่พุ่นแหละ
อืม
แม่นึง
ได้บ่ปีละโตสองโตบ่เลี้ยงงัว
ได้ปีละโตอยู่
ปีละโต
โอ้นี่
ปีนี้ขายจักโตไปว่างัวบ่แพง
เออขาย อันนั้นแล้วขายอันโคมหนึ่ง
จ้ะ
ขายคู่หนึงอะ อ้าวสรุปแนวทางของพ่อเหวงวดนี้บ่เว้าหลายให้สองโตให้วิ่ง7บนล่าง ให้72กับ78เน้น78เน้นล่าง ทั้งหมดทั้งมวลไปกับบนล่างเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ
บรรยากาศพี่น้องเอ้ย แม่บ้านก็ดุดุแม่บ้านเพิ่นก็ได้
ขยันค่ะแม่กิ๊กก็บ่อยู่บ่เซา
จิก็บ่อยู่บ่เซา
ขนาดเพิ่นบ่ค่อยสบายเพิ่นก็เฮ็ดเนาะ
อืม
เฮ็ดได้เพิ่นก็เฮ็ดดีกว่าอยู่เฉยๆนะพ่อเนาะ
ปลูกจนได้ขายเนาะคิดเอาบ่ปลูกจนได้ขาย
ใครใครอยู่มันแต่บ่ฮ้อน
แม่นๆอยู่จ้ะ
บ่มีแดดมีแต่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนล่ะพ่อ
เออ
คือฝนสิตกแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ค่ะ
แต่ว่าคือฝนสิตกนี่
แม่นจ้ะ
บรรยากาศที่จะตกเนาะเข้าตาก
ฝนตกบัดนี้สิไปได้หอบข้าวไปไว้ไสล่ะพ่อ
ว้ายเจ้าตัว ว้ายก็กองมันดีแล้ว
ตากเขาวันขึ้นเราอีกได้หน้าหนึ่ง อ้าวให้ FC ส่งมากันแนวทางของพ่อเหวนะคะ
ครับ
ลมเนาะลมสุดยอดลมมาเลย
ก็ฟ้ามากางไว้ก็ คุมไว้ก็นั่นตัว ฝนตกเลย
แต่มันก็สิบ่ตกดอกจ้ะหัวมันบ่แม่นอันหน้าฝนแหม
โอ้บ่เห็นสิว่าหั่นว่าง2-3มื้อยังตกเนาะ
ตกตกอยู่ตกตกฝนตกแม่นแถวบ้านนครแข้งเปียกแต่ว่าบ้านหนูบ่ตก
โอ้ยอยู่นี่คือกันอยู่นี่แข้งเปียกอยู่นี่ก็
แต่บ้านหนูบ่ตก
เออบัดนี้ทางพุ่นก็เจ้าหมู่หก
ได้ยินเขาเจ้าเว้ากันอยู่ว่าบ้านนครฝนตก
มันมาจั่งซี้แหมบ่พายทางพุ่นบ่ตกนี่มีฝน
จ้ะ
ไปบ้านบ่เปียก แล้วก็ให้ค่ากาแฟเด้อค่ะ
ครับโอเค